สวัสดีครับ ผม Champ Something นะครับ และตอนนี้เรามาอยู่กันที่งานสถาปนิก หกสิบหก นะครับ หรือว่าอาสา Expo ซึ่งวันนี้นะครับผมจะพาไปดูกิจกรรมที่น่าสนใจนะครับจากแบรนด์ BlueScope กันนะครับสำหรับใครนะครับที่ยังไม่รู้จักว่างานสถาปนิกคืออะไรนะครับ งานสถาปนิกนะครับก็คืองานที่รวบรวมนวัตกรรมนะครับ การออกแบบก่อสร้างนะครับ วัสดุมากมายนะครับ รวมไว้ในงานนี้ นอกจากนั้นนะครับยังมีงาน talk นะครับงาน Exhibition เกี่ยวกับการออกแบบของสถาปนิกนะครับ รวมถึงงานในสาขาอื่นๆ มารวมกันในงานนี้เช่นกันครับ นอกจากนั้นนะครับยังมีสินค้ามากมายนะครับให้เราได้เลือกชมกัน และแน่นอนนะครับมีสินค้า Metal Sheet จากแบรนด์ BlueScope ด้วยครับ ซึ่งแบรนด์ BlueScope เนี่ยเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งนะครับที่สถาปนิกต่างให้การยอมรับนะครับเพราะมีการใช้งานในโครงการขนาดใหญ่มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งสนามบินแล้วก็ห้างสรรพสินค้านะครับทำให้แบรนด์ BlueScope เนี่ยเป็นผู้นำด้านอุตสาหกรรมเหล็กเคลือบโลหะ และก็เหล็กเคลือบสีครับซึ่งปัจจุบันนะครับแบรนด์ BlueScope นะครับครบรอบ ยี่สิบแปด ปีในไทยแล้วด้วยครับซึ่งเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะครับว่าทำไมเหล่าสถาปนิกนะครับถึงให้การยอมรับแบรนด์ BlueScope นะครับไปดูกันครับ และตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่บูธของ BlueScope นะครับ BlueScope ครับนอกจากเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน Metal Sheet นะครับเขายังมีการจัดการประกวดนะครับที่สนับสนุนให้สถาปนิกไทยเนี่ยมีพื้นที่ในการแสดงผลงานนะครับนั่นก็คือ BlueScope Design Award นะครับซึ่งปีนี้นะครับมีผู้ส่งผลงานเข้ามามากมายเลยนะครับและในวันนี้นะครับมีการจัด showcase ขึ้นมานะครับห้าสิบ โครงการด้วยกัน ซึ่งแต่ละผลงานเนี่ยมีความน่าสนใจที่ต่างกันนะครับจะมีผลงานอันไหนที่น่าสนใจบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันครับ อย่างโบสถ์ตัวนี้นะครับที่จังหวัดตากนะครับผมคิดว่ามันเป็นงานที่น่าสนใจมากๆนะครับ คือการใช้ Metal Sheet เนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องให้ความรู้สึกที่มันดูแข็งกระด้างเสมอไปนะครับเราจะเห็นว่าตัวโบสถ์เนี่ยมันสามารถตั้งอยู่ในธรรมชาตินะครับป่าเขาต่างๆมันก็สามารถดูกลมกลืนได้ ด้วยสีด้วยความมันวาวของมันที่มันพอดีนะครับที่สำคัญนะครับมันจะต้องทนแดดทนฝนนะครับทนกับสภาพอากาศที่มันอยู่ตรงนั้นและพอมันรวมกันเป็นภาพรวมของตัวอาคารทั้งหมดนะครับมันก็ดูเข้ากับธรรมชาติมากแล้วก็ที่สำคัญนะครับมันเหมาะกับการเป็นโบสถ์ที่ตั้งอยู่ในหุบเขามากๆเลยครับอย่างบ้านหลังนี้นะครับก็เป็นอีกบ้านหลังหนึ่งที่ผมคิดว่ามันใช้ตัววัสดุ Metal Sheet ได้อย่างน่าสนใจนะครับหลายคนอาจจะคิดว่าเอ้ยการเอา Metal Sheet เนี่ยมาใช้เป็นผนังเนี่ยมันสามารถทำได้ไหมนะครับหลังนี้ก็เป็นอีกหลังหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่าโอเคมันสามารถทำเป็นบ้านได้แล้วภาพรวมออกมามันก็ดูดีนะครับผนังเลื้อยขึ้นไปเป็นหลังคามันสามารถทำเป็นบ้านนอร์ดิกเท่ๆได้เลยนะครับก็เป็นอีกหลังหนึ่งนะครับที่ผมชอบมากเลยครับ
แต่ก่อนที่เราจะไปสัมภาษณ์นะครับ ผมจะขอพาไปดูไฮไลท์งาน แอค Forum สองพันยี่สิบสาม นี้กันก่อนครับ
แอค Forum คือหนึ่งในกิจกรรมงานอาสา Expo นะครับเป็นการสัมมนาเกี่ยวกับงานออกแบบที่น่าสนใจจากทั้งสถาปนิกไทยและต่างประเทศซึ่งกิจกรรมนี้เข้าชมฟรีนะครับโดยงาน แอค Forum ครั้งนี้แบรนด์ BlueScope เองก็เป็นผู้สนับสนุนหลักอีกด้วยครับสำหรับวันนี้นะครับเรามีโอกาสดีนะครับสัมภาษณ์สถาปนิกสองคนนะครับที่อยู่ใน Final List ยี่สิบ ทีมนะครับที่ส่งเข้าประกวด BlueScope Design Award นะครับ เอ่อสถาปนิกที่เราจะมาคุยกันนะครับ เกี่ยวกับผลงานตัวบ้าน Firefly House นะครับ ซึ่งบ้านหลังนี้ได้รางวัลเกี่ยวกับเอ่อ climate change ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่
ให้พี่กฤษช่วยอธิบายหน่อยครับว่าตัวบ้านนี้มันคือบ้านอะไร แล้วก็มันมีแนวคิดหลักๆยังไงบ้างครับ
โปรเจกต์นี้เรียกว่าบ้านหิ่งห้อย เพราะบ้านหิ่งห้อยเนี่ยมันกำลังพูดถึงคนสาม generation เราก็เลยใช้ material ที่ค่อนข้างหลากหลาย และสื่อถึง character ของ generation ที่ต่างกัน
แต่ละเจนอืม
พวกผนังปูนที่ที่หล่อจากแบบไม้มะพร้าว เพราะว่าคุณยายเนี่ยทำสวนมะพร้าวแล้วก็อยู่กับมะพร้าวมาทั้งชีวิตเลย
อืม อันนี้คือเจนแรก
gen แรก gen ที่สองก็คือเป็น
อืม
gen ของอ่ารุ่นเป็นรุ่นคุณพ่อคุณแม่แล้ว
อืมอืม
ทีเนี้ยวัสดุเนี่ยก็จะเป็นวัสดุพวกแบบว่าแผงที่เป็นไม้จริงไม้เนี่ยก็จะเป็นไม้เก่าที่เอามาจากตัวตัวบ้านเขาอีกทีหนึ่งด้วย
อืม
แล้วก็มีอีก material หนึ่งคือจะเป็นของพวกหลานๆ ซึ่งทีเนี้ยก็คือไฮไลท์เลยคือเราเลือกใช้อ่าลอนที่เป็นแบบว่าหลังคา metal เนี่ยเพื่อที่เพื่อสื่อถึงความทันสมัยของอีก generation หนึ่งเพื่อให้เขารู้สึกว่าทุกคนมีส่วนร่วมกันหมด
อืม อืม
คุณยายก็ยังได้สัมผัสความเป็นแบบผนังมะพร้าวคุณแม่รุ่นคุณแม่ก็คือเขาชินกับการอยู่บ้านไม้
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีผนังไม้ แล้วก็รุ่นรุ่นลูกเนี่ยก็คือคือเขาก็อยากจะได้อะไรที่มันทันสมัย เราก็เลยผสมผสานร่วมกัน แล้วตัวบ้านเนี่ยก็จะตอบโจทย์เรื่อง climate change เราจะใช้เหล็กเนี่ย cover ที่เป็นหลังคากับเป็น facade ในโครงที่เดิมที่มันเป็นไม้อะไรอย่างเงี้ยเพื่อจริงๆใน
อืม
sense เนี่ยมันก็คือเรื่องการที่แบบว่าเฮ้ยเราอยากจะให้คนรุ่นใหม่เฮ้ยได้อนุรักษ์ไอ้สวนเหล่านี้
อา
ด้วยในเชิงนามธรรมนะ
การเลือกวัสดุอย่างเช่นพวก Metal Sheet เนี่ยครับพี่กึ่นมีแนวทางในการเลือกยังไงบ้าง เช่น มันจะแบรนด์ไหนก็ได้หรือเปล่า หรือเวลาที่เราดูจะเลือกสักอย่างหนึ่งอะเรามีองค์ประกอบอะไรบ้างในการเลือก
เออเฮ้ยเลือกสิ่งที่มันแบบว่าให้มันรับกับดีไซน์เราด้วยอะนะแล้วก็อยากจะแบบว่าสร้างแรงบันดาลใจแรงบันดาลใจให้คนเห็นด้วยว่าเฮ้ยการใช้วัสดุที่มันมันอาจจะแปลกสำหรับเขาอะอย่างเช่นแบบว่าเฮ้ย
อืม อืมๆดูเป็น
metal sheet เนี่ย
Industrial หน่อยๆอืม
เออเฮ้ยมันมาใช้กับบ้านได้นะแล้วเนี่ยเรามาใช้กับผนัง
อืมๆ อืม
ผนังได้มันไม่ใช่แค่หลังคานะมันทำมาเป็น facade ได้
ในแง่ของการที่เอ่อเอ่ออย่าง BlueScope เนี่ยมีผลงานที่แบบโอ้โฮทำเยอะแยะมากมายทำสนามบินทำห้างอะไรเงี้ยอันนี้มีผลไหมครับที่แบบเฮ้ยเราโอเคเขามี
อืม
reference ที่แบบน่าเชื่อถือเราก็
จริงๆก็ไปเปิด reference พวกนี้แหละให้ลูกค้าเขาดูว่าเฮ้ยลอนเดี๋ยวนี้มันเป็นแบบนี้นะมันไม่ใช่เป็นลอนแบบแบบที่เขาทำโรงงานกันนะเรามีรูปแบบลอนรูปแบบใหม่นะ
อืม
เฮ้ยอันนี้มันเป็น Clip-Lock แบบนี้นะคือมันกันน้ำได้ดีนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะ
อืม อืมๆกันความร้อนกันอะไรได้อืม
ใช่กันความร้อนได้อยู่ที่ว่าเฮ้ยเราเลือกความหนามันเลือกฉนวนได้นะอะไรต่างๆเหล่านี้มันเป็นเรื่ององค์ความรู้แหละที่ว่าเราก็ต้องถ่ายทอดในฐานะที่เราเป็นนักออกแบบ
อืม อืม
คือและที่สำคัญเลยเท่าที่สัมผัสตรงๆเลยคือเหมือนกับว่า คนเนี่ยเวลาเวลาสมมุติว่าเราบอกว่าจะใช้เนี่ยแล้วเราบอกเฮ้ยเขาเคยใช้ในที่อย่างนี้มาแล้วนะ
อืม
เขาจะรู้สึกมั่นใจขึ้นไง
อืม ส่วนปีหน้าเนี่ยคิดว่าเขาก็น่าจะมีการประกวดอีกนะครับพี่ แล้วก็อยากจะให้พี่ฝากอะไรหน่อยสำหรับสถาปนิก หรือว่าถ้าการประกวดครั้งต่อไปเนี่ยพี่กึ๋นสนใจจะส่งอยู่หรือเปล่า อยากให้เชิญชวนน้องๆหน่อยครับ
ปีหน้าก็สนใจอยากจะส่งอยู่นะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยยังมีอะไรที่อยากจะนำเสนอให้กับคนได้เข้าใจอ่ะไอ้ material ใหม่ๆอ่ะอีกหลายอย่างเลย อย่างเช่นอย่างของของ BlueScope เนี้ยจริง ๆ แล้วเนี่ยพอได้เรามาเริ่มใช้อ่ะรู้สึกว่ามันต่อยอดไปอะไรได้อีกอ่ะเราก็เกิดไอเดียแล้วแล้วรู้สึกว่าเออในงานที่เราทำอยู่ตอนเนี้ยเออเราก็เอามาใช้มันด้วย แล้วอยากจะเชิญชวนเพื่อนๆสถาปนิกหรือว่าน้องๆที่แบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะเออที่มีผลงานอ่ะ
เพิ่งมีผลงาน อืม
ให้ให้มาส่งกัน เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยอันเนี้ยมันมันมันเป็นเรื่องการสื่อสารแหละ คือเราเป็นนักออกแบบอ่ะเราเราเราอาจจะต้องเป็นเป็นเขาเรียกอะไรเหมือนกับช่วยกันสร้างตัวอย่าง
อืม
ทำให้คนเนี่ยเข้าใจ
อืม
เพราะฉะนั้นวงการออกแบบเรามันจะได้แบบว่าพัฒนาขึ้นต่อไปอ่ะ
อืม สำหรับ Firefly House นะครับ จะเห็นว่าการรวมวัสดุนะครับ ทั้ง สาม วัสดุเป็นสิ่งที่ดูเหมือนจะแปลกใหม่ แล้วก็ดูจะไม่เข้ากันนะครับ แต่ว่าพอมาใช้การออกแบบที่มีการคิดที่ละเอียดอ่อนเนี่ย ทั้ง สาม วัสดุเนี่ยมันก็สามารถเข้ากันได้เป็นอย่างดีนะครับ โดยเฉพาะ Metal Sheet นะครับ ดู ดูมันจะเป็นวัสดุที่แบบแปลกแยกไปจากเพื่อนนะครับ แต่สุดท้ายแล้วพอมันมารวมกันแล้วรวมกับบริบทที่แบบเป็นธรรมชาตินะครับ ผมว่ามันทำให้งานตัวนี้มันยิ่งสมบูรณ์แบบขึ้นนะครับ ก็วันนี้ขอบคุณพี่กฤษมากนะครับ ที่มาแชร์ไอเดียของงาน
ยินดีเลยครับผมครับสวัสดีครับยินดี
โอเค ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์หรือว่าไปคุยกับเอ่อดีไซเนอร์อีกท่านหนึ่งนะครับ กับอีกงานหนึ่งนะครับ และนี่คืออีกผลงานหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในการประกวดของ BlueScope Design Award ของปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับ ก็วันนี้มีโอกาสได้มาคุยกับดีไซเนอร์นะครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
นะครับ คุณจักราวุธนะครับ จาก เอ็ม เอ เอ อาร์ นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงโปรเจกต์ของเซ็นทรัลจันทบุรีกันนะครับ ในการส่งเข้าประกวดในโครงการ BlueScope Design Award เนี่ย เอ่อ คุณจักราวุธมองเห็นอะไรในโครงการประกวดนี้ แล้วก็ทำไมถึงสนใจการประกวดนี้ครับ
สนใจก็คือด้วยหัวข้อของมันครับ ก็คือหัวข้อในการประกวดของปีนี้มีเกี่ยวกับการใช้พลังงานการลดพลังงาน
อันนี้ก็คือเป็นผลงานของเซ็นทรัลจันทบุรี อยากให้คุณจักราวุธช่วยอธิบาย
ใช่
concept คร่าวๆของของตัวอาคารที่ได้ดีไซน์หน่อยครับ
Concept design นะครับของอ่าห้างเซ็นทรัลจันทบุรีนะครับ ก็คือจริงๆอ่ะเราพยายามดีไซน์โดยหยิบยกเอกลักษณ์ของภายในจังหวัดมา อย่างเช่นที่จันทบุรีเนี่ยครับ key concept มันคือ Charming จันทบุรี ก็คือเสน่ห์ของจันทร์ก็จะพูดถึงเกี่ยวกับอ่าในส่วนของพลอยจันทร์อัญมณีนะครับ
อืม อืม
แล้วก็เสื่อกกนำมาเรียงร้อยนะครับอ่าก็คือจะถอดออกมาเป็น facade ที่เป็นการอ่าเส้นสายที่เป็นเหมือนการสอดผสานของเสื่อ แล้วก็ตัวสีสันเนี่ยอ่าเลือกใช้ที่มันดูเป็นธรรมชาติ
อยากจะสอบถามถึงเรื่องตัววัสดุที่ใช้ครับ
ครับ
ใน part ไหนบ้างที่มีการใช้งานตัว เอ่อสินค้าของ BlueScope บ้าง
Massing นะครับ Massing ก้อนใหญ่ ๆ ที่อยู่บนหลังคา สอง ก้อน ก็คือจะเป็นก้อนที่เป็นฟังก์ชันของโรงหนัง และก็ Convention Hall แล้วก็จะมีส่วนของที่เป็นส่วนกลาง Common Plaza นะครับอ่าตรงนี้ก็จะใช้ที่เป็นหลังคา แล้วก็ใช้เป็นฝ้าด้วยนะครับ ก็คือเนื่องด้วยวัสดุอ่าจุดเด่นของมันก็คือมีน้ำหนักเบานะครับ
อืม อืม อืม
แล้วก็เดี๋ยวนี้สามารถทำ texture ให้มันดูเป็นลายไม้ มีความเป็นไม้ใกล้เคียงกับธรรมชาติมากขึ้นครับ
อืม สมมุติว่าในการเลือกวัสดุเนี่ยคุณจักรวุฒิมีการเลือกใช้ยังไงบ้างสมมุติเราได้ concept มาแล้วแล้วเราอยากจะได้
ครับ
mass form แบบนี้ step ต่อมาจะเป็นเรื่องของการคิดว่ามันจะใช้อะไรดีอันเนี้ย
ใช่ครับ
หลักการเบื้องต้นคุณจักรวุฒิคิดคิดเลือกวัสดุยังไงบ้างมีหลักการยังไงบ้าง
ก็คือ key หลักสำคัญเลยของการอ่าก่อสร้างห้างสรรพสินค้านะครับ ก็คือเวลา เวลาคือต้นทุนที่สูงมาก
อืมอืมๆ
เราต้องเลือกใช้วัสดุที่ตอบโจทย์ในการก่อสร้างที่ให้ความรวดเร็ว
อืม
ในส่วนของ Metal Sheet เนี่ยอ่าเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มาก เพราะว่าไม่ต้องใช้น้ำหนักเยอะ
อืม
อ่า support ต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะเบา
อืม
นะครับ แล้วก็การก่อสร้างที่รวดเร็ว ก็เลยอ่าเป็นที่มาที่อ่าในการหยิบตัว Metal Sheet เนี่ยมาใช้
รวมถึงมันสามารถเขาเรียกว่าควบคุมเวลาได้ได้ด้วยตอนแรกที่มีการคิดถึงเรื่องของการใช้ Metal Sheet เนี่ยคุณจักรวุฒิมีแบรนด์ BlueScope ขึ้นมาเลยไหมหรือว่าตอนแรกเนี่ยมีการพิจารณายังไงบ้างหรือว่ามีมี point ไหนบ้างที่แบบจะใช้แบรนด์ไหนหรือไม่ใช้แบรนด์ไหนอะไรเงี้ยครับ
จริงๆ ในการเลือกหยิบใช้ตัวผลิตภัณฑ์ในแบรนด์ที่เป็น Metal Sheet นะครับอ่าผมก็จะดูในเรื่องของมาตรฐาน
อืม อืม
มาตรฐานที่มีการรับรองนะครับ ทั้งทางในไทยแล้วก็ทั้งทางต่างประเทศเนี่ย
อือๆ
ซึ่งผมค่อนข้างที่จะมั่นใจในตัวของสินค้าของ BlueScope
ครับ
เพราะว่ามีขายอ่าค่อนข้างที่จะทั่วโลกนะครับ
อืม
แล้วก็ได้รับมาตรฐานต่างๆ มันจะเป็นการส่งต่อความเชื่อมั่นเนี่ยให้กับลูกค้าเราด้วย
อื อๆๆๆ
เพราะว่าลูกค้าเราเนี่ยเป็นเป็นองค์กรที่ค่อนข้างจะอ่าใหญ่
ปีนี้มีคนส่งผลงานมาเยอะมากเลยทีนี้คุณจักรวุฒิได้เดินดูบ้างหรือยังครับ
ครับ อ๋อได้เดินดูเลยครับ จริงๆก็ดูตั้งแต่ตอนที่เขา finalize ยี่สิบ
อาๆโอเค
ผลงานสุดท้ายแล้วด้วยใช่ครับเพราะจริงๆก็ก็มีอ่ามีที่
เออ มีของใครที่แบบชื่นชอบหรือหรือแบบคิดว่าน่าสนใจบ้างไหมครับ
ใช่ ก็จริงๆมีงานที่น่าสนใจนะครับค่อนข้างเยอะอ่าในที่ว่าส่งประกวดมาเนี่ยแต่ว่าที่ที่ที่ชอบเป็นการส่วนตัวก็จะเป็นงานของสมาคมนะครับวิศวกรแห่งประเทศไทยใช่ครับ
อ๋อโอเคตัวอาคารของสมาคมวิศวกรอืมโอเค
ใช่ครับใช่ครับ คือมันตอบโจทย์ในแง่ของทางดีไซน์ที่เขาคิดออกมานะครับก็คือเขาพยายามแบบอ่าดีไซน์ออกมาให้มันมีความมีความเป็น
อืม อืม
Engineering แบบสูงๆมากเลยนะครับ
อา มันมันมันเหมาะกับการเป็นอาคารของสมาคมของวิศวกรรมจริงๆเนาะเออๆโอเค
ใช่ใช่ครับใช่อันนี้ก็เป็นหนึ่งผลงานที่ค่อนข้างชื่นชอบ
ได้ครับอยากจะให้คุณจักรวุฒิฝากอะไรหน่อยเกี่ยวกับการประกวดนี้แล้วก็สมมุติว่าถ้าอยากบอกพี่ๆเพื่อนๆน้องๆสถาปนิกว่าแบบปีหน้าอยากจะให้เชิญชวนเข้ามาประกวดอะไรอย่างเงี้ยครับยังไงฝากหน่อย
ครับผม ครับก็อยากจะเชิญชวนสถาปนิกทุกๆท่านนะครับในปีหน้าให้ร่วมกันส่งผลงานนะครับ BlueScope Design Award ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับเพราะว่าเป็นการประกวดที่ อ่ามีความหลากหลายด้วย เพราะว่าเขาจะจัดหมวดหมู่ตาม category ของอาคารนะครับ ก็อยากให้อยากจะเชิญชวนทุกๆท่านร่วมส่งกันประกวดครับ
จะเห็นได้ว่างานของเอ่อคุณจักรอาวุธนะครับมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมาก แล้วก็จะเห็นได้ว่าตัววัสดุ BlueScope เนี่ย Metal Sheet ของ BlueScope เนี่ยสามารถตอบโจทย์เรื่องของดีไซน์ได้เป็นอย่างดีนะครับ วันนี้ขอบคุณคุณจักรอาวุธมากนะครับ
ครับผม
โอเคครับ
ครับ
และนี่คือทั้งหมดที่ผมพามาชมวันนี้นะครับทำให้เรารู้ว่าทำไมนะครับแบรนด์ BlueScope ถึงเป็นที่หนึ่งในใจของเราสถาปนิกนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับจะพาไปชมอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ ฝากติดตามกันทุกช่องทางของ Champ Something นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม